กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทั้งภาครัฐและเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการทบทวนปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านด้านการเกษตรให้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนด้านการเกษตรมูลค่าสูง ผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้านและอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อำเภอละงู มีทั้งหมด หก ตำบล หกสิบเอ็ด หมู่บ้านในการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของอำเภอละงูปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินการจำนวนหนึ่งหมู่บ้านโดยคัดเลือกบ้านหัวควนหมู่ที่สองตำบลน้ำผุดอำเภอละงูซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอโดยห่างจากตัวเมือง ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่การเกษตร หนึ่งพัน กว่าไร่มีทั้งไม้ยืนต้นไม้ผลและนาข้าวโดยเฉพาะข้าวที่เป็นพืชหลักของพื้นที่ซึ่งมีทั้งข้าวสายพันธุ์ส่งเสริมเช่นกขห้าสิบห้า กขเจ็ดสิบเก้า หอมปทุมสายพันธุ์พื้นเมืองเช่นราชินีสปอร์ตอันฮัมดูดินละและอีกหลากหลายสายพันธุ์ โดยคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการระดับอำเภอประกอบด้วย นายอำเภอ เกษตรอำเภอเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านบูรณาการร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจัดทำเวทีชุมชนเพื่อวิเคราะห์ศักยภาพด้านการเกษตรที่สำคัญของหมู่บ้าน พร้อมกำหนดแนวทางในการแก้ไขพัฒนาและต่อยอดสินค้าให้มีมูลค่าสูงและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดรวมทั้งจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรหมู่บ้านและแผนธุรกิจรายสินค้าเพื่อให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการพัฒนาสินค้าโดยสินค้าหลักของอำเภอละงูที่จะพัฒนาให้มีมูลค่าสูงได้แก่ข้าวโดยเกษตรกรมีความต้องการในการพัฒนาข้าวการยกระดับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพเพื่อจำหน่าย การพัฒนาคุณภาพการผลิตข้าวการ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ในการจำหน่ายผลผลิตข้าวและการแปรรูปเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรซึ่งแผนงานโครงการที่ได้จากการจัดทำเวทีชุมชนจะนำไปบรรจุในแผนพัฒนาหมู่บ้านแผนพัฒนาการเกษตรระดับอำเภอ เพื่อที่จะทำให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องบูรณาการนำโครงการไปดำเนินการขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหาและต่อยอดสินค้าของหมู่บ้านให้มีมูลค่าสูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป